และการที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปเชิญท่านมาเป็นที่ปรึกษาได้เนี่ยผมว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาอัจฉริยะนะครับ ท่านก็พูดใน องค์ความรู้ที่มีอยู่ท่านเป็นปราชญ์ ผมก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่เป็นเรื่องเสียหาย และการที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปเชิญท่านมาเป็นที่ปรึกษาได้เนี่ยผมว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย เขา อัจฉริยะนะครับผมคงต้องบอกว่า เราได้ผู้รู้แล้วก็ได้ผู้ที่ มีประสบการณ์ทั้งหลายเนี่ยให้ข้อแนะนำได้เนี่ยรัฐบาลก็จะไปได้ดี
ภาพลักษณ์ครับภาพลักษณ์นะ
นะครับ ภาพลักษณ์แล้วถ้าแล้วแต่คนมอง
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ